สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ใครแอบคิดถึงคุณก่อนนอน โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่าลักษณะของเขาคนนั้นเนี่ย เป็นยังไงนะคะ คนที่แอบคิดถึงคุณอยู่ ในตอนนี้แอบคิดถึงคุณก่อนนอน Death Seven of Pentacles Eight of Cups Strength Prince of Pentacles Prince of Wands, Princess of Wands, Two of Wands, Justice, King of Cups, Three of Swords โอเค ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขา น่าจะอยู่ในลัคนาราศี ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก สิงห์พิจิก แล้วก็ธาตุดิน กันมังกรพฤษภ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำขอเน้นไปที่พิจิกนะคะ ลักษณะเป็นคนที่ เป็นคนเหมือนเป็นคน ใจเย็นอะเป็นคนแบบไม่ค่อย มีความกระตือรือร้นในตัวเองสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องความรัก แบบ เรื่อยๆ ไม่ค่อยมี passion สักเท่าไหร่ เป็นคนแบบ เหมือนใจเย็นอะรอได้ ไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนอะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็ เป็นคนที่เหมือนแบบ ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะหนีปัญหานะ ไม่ใช่คนที่พุ่งชนกับปัญหาไม่ใช่คนที่แบบว่า พร้อมรบพร้อมลุยกับทุกสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรักหรือปัญหาเรื่องการงาน เรื่องอะไรในชีวิตส่วนตัวเขาก็แล้วแต่เขาจะแบบว่าเขาไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นที่จะจัดการหรือแก้ไขแต่เขาจะเน้นแบบ หนีปัญหามากกว่า หนีไปพักหลบไปพักอะไรแบบเนี้ย เขาก็เอาจริงๆเขาเป็นคนที่ มุมดีๆเขาก็มีนะเขาก็แบบ มีความอ่อนโยนแล้วก็ เขาอาจจะยอมคุณ มากๆเลยก็ได้ด้วยความที่เขาเป็นคนไม่ชอบสู้คน <laughs> เขาไม่ชอบสู้คนไม่ชอบสู้ใครไม่ชอบมีปัญหา ถ้าสมมติคุณกับเขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย เขาจะหนีเขาจะเงียบเขาจะ เลือกที่จะเดินหนีหรือว่าอยู่เฉยๆมากกว่าจะไม่แบบทะเลาะอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งก็อาจจะทำให้คุณโมโหยิ่งโมโหมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพูดอะไรไปก็แบบก็นิ่งก็เฉยก็ไม่ตอบอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่มันเป็นสไตล์เขานะเพราะว่าเหมือนแบบเขาคิดว่าแบบการนิ่งเป็นการ ดีกว่าที่จะแบบว่า โต้ตอบ โต้เถียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้ทะเลาะกันอันนี้เป็นความคิดของเขาอะเนาะ เขาเป็นคนลักษณะแบบนี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่าถ้ามีปัญหาอะไรเขาแบบนิ่งๆดีกว่าหรือไม่ก็หลบหายไปสักพักนึงรอคุณใจเย็นแล้วค่อยกลับมาเคลียร์อะไรประมาณนั้นอะจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ คนคนนี้ แล้วทีนี้เขาอะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าบางคน บางคนเคยเป็นแฟนกันแล้วก็เลิกลากันไปแล้ว บางคนเป็นสามีเก่าภรรยาเก่าที่ ได้เลิกลากันไปแล้วนะคะบางคนแบบว่าเป็นสามีภรรยาที่เคยจดทะเบียนกันแล้วแล้วหย่าร้างกันก็มี หรือว่าบางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็น long distance นะคะ long distance relationship อยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบเป็นคนคุยเก่าที่เคยมีประเด็นมีปัญหากันแล้วเลิกลากันไปมีเรื่องราวที่เจ็บปวด เจ็บใจเสียใจอะไรแบบเนี้ยนะคะเกิดขึ้นแต่มันมีความคิดถึงอยู่ในนี้นะคะเขาคิดถึง ได้แต่คิดถึงอยู่ห่างๆคิดถึงอยู่ไกลๆ ไม่กล้าทักทายมานะ มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ ไม่กล้าทักทายมา เขากับคุณอาจจะเป็นเหมือนแบบ บางคนเป็นเหมือน partner เป็นเหมือนแบบ เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งแฟน บางคนมีความเป็นแบบเป็นคนคุยที่แบบคุยกันถูกคอ เข้าอกเข้าใจกัน แต่ว่า มันมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ แล้วก็ เหมือนแบบ อาจจะจบกันไปหรือว่าห่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ขอขยายความเลยแล้วกัน สามดาบ นี่ไง มันมีแบบ ความผิดหวังความเสียใจเกิดขึ้นสามดาบ บางคนมีการบล็อกกันด้วย คุณอาจจะบล็อกเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะบล็อกคุณก็ได้ มีการบล็อกกันมีเรื่องที่รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจแล้วแบบ มันยังทิ่มแทงใจอยู่ในตอนนี้ ยังคาใจอยู่ ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่กับเรื่องนี้ เรื่องที่เคยผิดพลาด หรือเรื่องที่เคยทำให้เสียใจ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ หรือคุณอาจจะทำอะไรให้เขาเสียใจ หรือรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยก็ได้ นะคะ แต่ตัวเขาอะเสียใจ ตัวเขาเจ็บปวด คือถ้าเขาเป็นคนทำผิด เขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาก็ทำลงไป แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่บล็อกเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยยิ่งทำให้เขารู้สึกแบบ เสียใจมากยิ่งขึ้น เหมือนสูญเสียคุณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ทำให้เขา เสียใจ คุณทำผิดกับเขา หรือว่าทำให้เขารู้สึกแบบเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกอยู่ เขายังมีความรู้สึกเสียใจอยู่ ถามว่ารักไหมก็ยังรัก แต่ว่ามันก็เสียความรู้สึกอยู่อะไรแบบนี้ และตัวเขาอาจจะเป็นคนบล็อกคุณก็ได้ ถ้าเป็นในกรณีนี้นะคะ เขาคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> ขอถามเอาให้เคลียร์ ในเมื่อเขาคิดถึงคุณก่อนนอน เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอะ Hierophant อ่ะ ติดมา2ใบ สี่เหรียญ Lover Prince of Swords Ten of Pentacles Nine of Pentacles Princess of Wands King of Cups ถามว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณก็คือเขายังคิดถึงคุณเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะนะยังติดอยู่ในความรู้สึกของเขา ยังรักยังแคร์ยังห่วงใยอยู่นะคะบางคนอย่างที่บอกว่ามีความเป็น อาจจะเป็นสามีหรือภรรยาเก่าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมีความผูกพันอยู่ในนั้นแล้วมันก็ยังลืมไม่ลงมันยังตัดใจไม่ได้แล้วเขาก็เอาจริงๆอ่ะเขาอยากคุยอยากเคลียร์เขาอยากเจรจาอยากจะกลับมาแก้ไขปัญหาอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขา เหมือนยังเก็บคุณเอาไว้ในใจยังเก็บคุณเอาไว้ในความรู้สึกคือมีความรู้สึกว่าบางคนต่อให้ไม่คุยกับคุณหรือว่าห่างหายกับคุณไปนานแค่ไหนหรือว่าเลิกกับคุณไปแล้ว เขาก็ยังไม่ได้มีใคร แบบจริงจังอะ เหมือนเป็นคนโสดเขาอาจจะโสดแบบโสดไปเลยหรือบางคนก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยบ้าง มีมาสานสัมพันธ์บ้างแต่เขาก็ยังไม่ได้รู้สึกจริงจังอะไรกับใครเพราะในใจมันยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ ยังคงมีคุณอยู่ในนั้น จริงๆเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่เหมือนกันนะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆอยากทำให้มันถูกต้องอยากจะเป็น ถ้าคุณสองคนเคยเป็นครอบครัวกันอะมันเหมือนแบบตัดกันยากเคยเป็นสามีเป็นภรรยากันหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้แบบเป็นสามีภรรยากันแบบจริงจังแต่ว่าอาจจะเคยร่วมชายคาเดียวกันเคยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เขามีความรู้สึกว่าคุณยังเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขา บางคนคุยกันมานานคบกันมานานอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความผูกพันนะคะ นอกจากรักแล้วมันก็คือมีความผูกพันด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่อให้คนอื่นเข้ามามีคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะมีความรู้สึกชอบมีความรู้สึก หลงใหลหรือว่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังขาดความผูกพันที่เขามีกับคุณ อ่ะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหม ดูซิเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณไหม I made a stupid mistake. ฉันได้ทำเรื่องผิดพลาดโง่ๆขึ้นมา I will never let you go. ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป โอ้ You are my sunshine. I'm waiting for you. เธอเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ที่สดใสของฉัน และฉันก็รอคอยเธออยู่นะ Once you used to be in my heart. ครั้งหนึ่งเธอเคยอยู่ในหัวใจของฉัน ติดมาสองใบ I really want to meet you. ฉันอยากเจอเธอจริงๆ If you leave without a reason, don't come back with an excuse. ถ้าเธอจากไปโดยที่ไม่มีเหตุผล ก็ไม่ต้องหาข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวที่จะกลับมา อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าในกรณีบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ไปบล็อกเขา ข้อความนี้อาจจะหมายถึงกรณีคนที่ไปบล็อกเขาอะนะคะ เขาอาจจะแบบฝากบอกคุณว่า เออ ถ้าจะไปแบบไม่มีเหตุผลแบบนี้ อยู่ๆก็บล็อกแบบไร้เหตุผลไร้สาเหตุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เธอเลือกเองนะ เธอเลือกที่จะไม่คุยกับฉันเองนะ เธอเลือกที่จะบล็อกฉันเองนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น Everyone needs their own space. Everyone needs their own space นะคะ ทุกคนต่างก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวทั้งนั้น อ่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาก็ได้นะ หนึ่งในปัญหาของเขากับคุณอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ อ่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาฝากถึงคุณนะ ก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ